สวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับเซลปอนนะครับวันนี้จะพาแวะชมร้านนะครับคูโบต้าเอเชียวันนี้เราอยู่ที่กันบ้านดุงนะครับ และวันนี้ผมได้รับเกียรติพิเศษนะครับจากเซลล์อีกหนึ่งท่านนะครับ จะมาเปิดตัวให้กับพี่ๆน้องๆนะครับได้ชมกันนะครับขอเรียนเชิญนะครับเซลล์ปุ๊กรุก <laughs> วันนี้ครับมาผู้เกียรตินะครับ
สวัสดีค่ะ
ในการพาพี่ๆน้องๆครับดูรถมือสองของเรานะครับจากร้านคูโบต้าเอเชียของเรานะครับวันนี้เตรียมตัวพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคครับเรามาดูกันเลยดีกว่าเริ่มจากตรงนี้ครับที่เห็นนี่ครับลายล้อมตรงนี้ นะครับเต็มไปด้วยรถมือสองของเราเลยนะครับทางร้านเรามีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวรู้สึกว่าเซลล์พูดเราจะพูดมากเหลือเกินนะครับตอนนี้ นะครับตรงนี้ครับมีทั้ง36แล้วก็47นะครับสำหรับรถมือสองก็เหมาะสำหรับการในการนะครับลงไปทำนาเนาะรถรุ่นเล็กนะรุ่นกลางๆนะครับตรงนี้นะครับซึ่ง
ดาว
ดาวเริ่มต้นก็ไม่สูงนะครับจาก10,000 15,000 20,000ได้หมดครับตอนนี้เราทุนน้อยนะครับสำหรับคนที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้รถแทรกเตอร์รถไถนะครับที่ราคาจะซอฟต์ลงมาเป็นนิดนึงครับประหยัดนะแต่ว่ามือแรกก็อาจจะสูงไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่ดาวไม่สูงครับแล้วก็นะครับถ้าอยากได้รถสวยบริการดีนะครับอะไรก็มีนะครับให้ทุกท่านนะครับมั่นใจตรงนี้เลยมาเลยนะครับคูโบต้าเอเชียของเรานะครับจังหวัดอุดรนะครับอำเภอบ้านดุงของเราที่มีคำชะโนดนะครับถ้ามาถึงร้านแล้วก็แวะไปเที่ยวคำชะโนดต่อได้เลยนะครับ ดีไม่ดีนะ <laughs> จะได้ซื้อเงินสดด้วยซ้ำนะไปคำชะโนดนะได้ตัวเด็ดๆมาตรงนี้50แรงก็ยังมีเลยนะครับตรงนี้นะครับรถรุ่นล่าสุดของเรานะครับ L5018 นะครับตรงนี้ก็ยังมีมาเป็นรถมือสองให้เราได้สามารถเลือกชมเลือกซื้อกันได้นะครับ เชิญเพื่อนๆตามมาต่อจากนี้ครับเดี๋ยวมาดูอีกหลายคันนะครับตรงนี้มีทั้ง47ไหมครับไม่ว่าจะเป็นคานบนนะครับตรงนี้คานบนก็มีให้เลือกนะครับเหมาะสำหรับในเรื่องของการนี่ครับยกคานได้สูงขึ้นนะครับปีนเนินปีนข้ามคันแทนานะครับได้สะดวกนะครับหรือใครที่สนใจเป็นคานล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น47ธรรมดาหรือ47 Special ตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกชมเลือกดูกันได้นะครับหรือจะเป็นรุ่นเล็กลงมาหน่อย36แรงเอ่ย นะครับหรือว่า32แรงนะครับสำหรับการลงนานะครับก็เหมาะเลยทีเดียวสำหรับรถรุ่นนี้ หรือ ทางนู้นฝั่งนู้นนะครับตรงทางด้านนู้นครับ เป็นอะไรครับคุณมนต์
รถเกี่ยวค่ะ
รถเกี่ยวมือสองของเรานะครับตรงนี้ ก็มีให้ได้เลือกชมเลือกดูกันนะครับราคาก็ไม่แพงเลยทีเดียวถ้าเป็นมือแรกนี่ก็ราคาก็แตะล้านนะครับเป็นล้านเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นมือสองแล้วราคาก็ลดลงมาโอ้โห
ครึ่งล้าน
ครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว <laughs> นะครับ ลดลงมาเป็นครึ่งต่อครึ่งแล้วก็ยังดาวได้นะครับดาวได้ด้วยราคาก็ประหยัดนะครับหรือนะครับถึงแม้จะเป็น เราขึ้นชื่อด้านรถแทรกเตอร์คูโบต้ามือสองนะครับแต่ว่ามือแรกเราก็มีให้ รับบริการมีขายเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่มือสองนะมือแรกเราก็ยังขายอยู่นะครับสนใจก็ติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับเซลล์ก็หน้าตาดีๆกันทั้งนั้นนะครับดูจากผมเป็นตัวอย่าง แมว หรือตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรถใหม่นะครับไม่ใช่ถึงมือสองแต่ว่ายังเป็นรุ่นใหม่อยู่นะครับก็คือ L50 ก็จะมีให้เลือกหลากหลายคันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคานบนก็มีนะครับคานล่างก็มีรถ50แรงนะครับ L5018 ตรงนี้ก็รถปีประมาณ58 59นะครับ60ตรงนี้ก็คือยังรถใหม่ๆอยู่ครับรถแค่ปี2ปีนะครับเท่านั้นเองหรือจะเป็นรถรุ่นเล็กตรงนี้ก็มีให้ได้เลือกดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไปใช้งานนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น B21 นะครับมีคานนะครับเราก็จะมีครับอุปกรณ์ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นใบมีดนะครับแล้วก็หรือว่าอุปกรณ์เป็นพวกผานหนึ่งตัวนะครับหรือข้างหลังก็จะเป็นนะครับ B21 มีโครงกันอ้อยแล้วก็จะมีโรตารี่ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นเหมาะกับการเข้าในร่องอ้อยนะครับดาวเริ่มต้นก็ไม่สูงครับรถตรงนี้ไม่กี่บาทก็สามารถดาวได้ครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ10,000 20,000นะครับก็สามารถมีรถแทรกเตอร์รถไถไว้ใช้งานได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดสนใจรถจะใช้รถมือสองอยากได้รถมือสองรถไถนะครับที่คุณภาพดีราคาประหยัดนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านครับในดวงใจ พี่ๆน้องๆนะครับก็คือร้านคูโบต้าเอเชียของเรานะครับที่สมกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าผู้บริการดีมีอะไรครบ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบในการรีวิวนำชมร้านของเรานะคร่าวๆในไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเผื่อมีนะครับสาวๆสวยๆเด็ดๆอีกนะครับมาชมกันอีกนะครับเดี๋ยวก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับที่ก็คงขอต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับไปก่อนนะบ๊ายบาย